สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมโดยตรงเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มน้อยร้อนเงิน แล้วต้องหางานพิเศษทำในช่วงปิดเทอม ผมได้งานเป็นผู้ช่วยคนฉายหนังในโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งครับ ต้องบอกก่อนว่าโรงหนังแห่งนี้ไม่ใช่โรงหนังสมัยใหม่ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า แต่มันเป็นโรงหนัง stand alone เก่าแก่ ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในย่านเมืองเก่าของจังหวัดริมทะเลแห่งหนึ่งครับ สภาพของมันบอกได้ถึงยุคสมัยที่เคยรุ่งเรืองและกำลังร่วงโรยไปตามกาลเวลา ตัวอาคารมีสถาปัตยกรรมแบบเก่าที่เริ่มผุกร่อน สีที่เคยสดใสก็ซีดจางหลุดลอก กลิ่นอับชื้นของพรมกำมะหยี่สีแดงที่เคยมาลังมาเลือง แต่ตอนนี้ก็กลับซีดเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น คลุ้งเคล้ากับกลิ่นฝุ่นที่สะสมมานานจนกลายเป็นเหมือน กลิ่นประจำตัวของที่นี่ไปแล้ว ผมทำงานกับลุงชัยครับ ซึ่งเป็นนักฉายหนังมือเก่าของที่นี่มานานหลายสิบปี ห้องฉายหนังจะอยู่ชั้นบนสุดของโรง เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่อบอ้าวและร้อนกว่าส่วนอื่น มีเพียงพัดลมเพดานเก่าๆ ที่หมุนเอื่อยๆส่งเสียงครางเบาๆ มีหน้าต่างบานเล็กๆ ที่เป็นช่องสำหรับส่องลำแสงของเครื่องฉายออกไป กระทบกับจอภาพยนตร์ขนาดยักษ์เบื้องล่าง ในห้องนั้นมีเครื่องฉายหนังโบราณตัวใหญ่มหึมาตั้งอยู่สองตัวราวกับยักษ์เหล็กสองตน มันส่งเสียงดังตักตักตักเป็นจังหวะสม่ำเสมอตลอดเวลาที่มันทำงาน เป็นเสียงที่ผมคุ้นเคย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ลุงชัยเป็นคนพูดน้อยและใบหน้าเรียบเฉย แต่แกก็สอนงานผมทุกอย่างครับ และมีสิ่งหนึ่งที่แกย้ำกับผมเสมอด้วยน้ำเสียงที่จริงจังกว่าปกติ คือหลังฉายหนังรอบสุดท้ายจบ ห้ามอยู่ในโรงคนเดียวเด็ดขาด โดยเฉพาะในห้องฉายหนัง แววตาของแกตอนที่พูดนั้นไม่ได้มีความห่วงใยแบบธรรมดา แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ผมอ่านไม่ออกปะปนอยู่ด้วย ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าแกคงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยทั่วๆไป ตามประสาผู้ใหญ่ หลายสัปดาห์ผ่านไป ผมเริ่มคุ้นเคยกับงานและเสียงดัง ๆ ของเครื่องฉายหนัง จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ผมจะไม่มีวันลืม วันนั้นลุงชัยป่วยกระทันหันทำให้ผมต้องรับหน้าที่ฉายหนังคนเดียวเป็นครั้งแรก มันเป็นคืนวันธรรมดาที่ฝนตกพรำๆทำให้บรรยากาศยิ่งดูเงียบเชียบและวังเวงกว่าปกติ หนังรอบสุดท้ายของคืนนั้นเป็นหนังรักดราม่า ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีคนดูอยู่ไม่ถึง10คน ผมมองผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ ลงไป เห็นศีรษะคนดูนั่งกระจายกันอยู่ห่างๆในความมืดสลัวเบื้องล่าง แสงจากจอหนังสะท้อนได้เห็นร่างของพวกเขานิ่งสนิทเหมือนรูปปั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ จนกระทั่งหนังฉายไปได้ประมาณครึ่งเรื่อง ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างแทรกเข้ามากับเสียงของหนัง มันเป็นเสียงเหมือนคนสะอื้นเบาๆ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเสียงจากในหนัง แต่พอตั้งใจฟังดีๆ มันไม่ใช่ครับ เสียงนั้นมันแหลมและสั่นเครือกว่า มันเหมือนดังมาจากที่ไหนสักแห่งในโรงหนังที่ว่างเปล่าเบื้องล่าง ผมพยายามเพ่งมองลงไปอีกครั้ง แต่ก็เห็นเพียงความมืดและความว่างเปล่าเหมือนเดิม เสียงสะอื้นนั้นดังขึ้นเป็นพักๆก่อนจะเงียบหายไปกับเสียงบทสนทนาของตัวละครบนจอหนัง ผมพยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป บอกตัวเองว่าคงหูแหว่ว แล้วหันมาสนใจม้วนฟิล์มที่กำลังจะหมดม้วน แล้วทันใดนั้นเอง หางตาของผมก็สังเกตเห็นแสงสีแดงกระพริบจากเคาน์เตอร์นับจำนวนคนดูดิจิตอลเก่าๆ ตัวเลขบนนั้นแสดงว่ามีคนอยู่ในโรงทั้งหมด 11 คน ตัวเลขสีแดงนั้นเหมือนเรืองแสงอย่างน่าประหลาดในความมืด ทั้งๆที่ตอนตรวจตั๋ว ผมจำแม่นว่ามีคนดูแค่ 10 คนเท่านั้น ผมขมวดคิ้วเดินไปเคาะที่เครื่องเบาๆ แต่ตัวเลขก็ยังนิ่งอยู่ที่เลข 11 ผมคิดในใจว่ามันคงจะรวนเพราะมันก็เก่ามากแล้ว แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกเย็นเยียบก็ก่อตัวขึ้นในใจ เวลาผ่านไปจนหนังจบ ไฟในโรงสว่างขึ้น ผมเห็นผู้ชมทั้ง 10 คนทยอยเดินออกจากโรงไปจนหมด ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก เตรียมจะเก็บม้วนฟิล์มและปิดเครื่องตามขั้นตอน แล้วทันใดนั้นเอง เครื่องฉายหนังตัวที่สองที่ควรจะดับไปแล้ว กลับส่งเสียงคำรามขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงตักตักตักที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงเสียดสีของโลหะที่แหบพร่าและน่าขนลุก แสงไฟจากเลนส์ของมันสว่างวาบขึ้น ฉายภาพลงไปยังจอไหนที่ว่างเปล่าเบื้องล่าง หัวใจผมแทบหยุดเต้นครับ เพราะภาพที่ปรากฏบนจอนั้น ไม่ใช่หนังเรื่องไหนเลย แต่มันเป็นภาพขาวดำเกรนแตกที่ดูเหมือนถูกถ่ายจากกล้องโบราณ และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ มันเป็นภาพของโรงหนังแห่งนี้เอง ถ่ายจากมุมต่ำมุมใดมุมหนึ่งที่ผมไม่คุ้นเคย เหมือนมุมมองของคนที่กำลังแอบซ่อนตัวอยู่ บนจอ ผมเห็นเก้าอี้กำมะหยี่สีแดงว่างเปล่าเรียงรายอยู่ แล้วภาพก็ค่อยๆ แพนไปช้าๆ อย่างเชื่องช้าผิดปกติ เหมือนสายตาของใครบางคนกำลังกวาดมองหาอะไรสักอย่าง ก่อนจะไปหยุดอยู่ที่แถวสุดท้าย แถวที่มืดที่สุดของโรง วินาทีนั้น มีบางอย่างปรากฏขึ้นบนจอครับ เป็นเงาดำตะคุ่มของร่างผู้หญิงคนหนึ่งในชุดพนักงานของโรงหนัง นั่งก้มหน้าซบกับพนักพิงอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งในแถวนั้น เธอดูเหมือนกำลังร้องไห้ตัวสั่นสะท้านอย่างน่าเวทนา ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในห้องฉายหนังทำอะไรไม่ถูกได้แต่จ้องภาพบนจอเหมือนถูกสะกดจิต แล้วภาพบนจอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นภาพ close up ที่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่ใช่แค่ความกลัวครับ แต่เป็นความตื่นตระหนกเสียขวัญเหมือนเห็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต ริมฝีปากอ้าพงาพงาเหมือนจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา มีแต่ภาพที่สั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับคนถือกล้องกำลังตกใจสุดขีด แล้วภาพก็ตัดดับไปครับ เครื่องฉายหนังเงียบเสียงลงทันที ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและความมืดมิดในห้องฉายหนังเล็กๆ แห่งนี้ ความเงียบมันหนักอึ้งจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นระรัว ผมยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เหงื่อกาวแตกพลั่กทั่วตัว ในหัวมันขาวโพลนไปหมด และในจังหวะที่ผมกำลังจะหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตนั่นเอง ผมก็ได้ยินครับ เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ดังขึ้นข้างๆหูขวาของผม มันชัดเจนราวกับมีคนมายืนอยู่ข้างหลัง ผมรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่เป่ารดต้นคอ เสียงนั้นพูดว่า ช่วยด้วย ผมไม่รอเลยเหรอครับ ผมทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งออกจากห้องฉายหนัง วิ่งลงบันไดไม้ที่เสียงเอียดอาร์ตอย่างไม่คิดชีวิต ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเยียบจับจ้องไล่หลังมาตลอดทาง ไม่กล้าแอบจะมองกลับไป ผมวิ่งทะลุโรงหนังที่มืดมิด ออกมาสู่ถนนด้านนอกที่เปียกชื้นจากสายฝน แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแน่ใจว่าออกมาไกลจากที่นั่นแล้ว วันรุ่งขึ้น ผมโทรไปลาออก บอกลุงชัยว่ามีธุระด่วนต้องกลับบ้าน ผมไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอให้แกฟัง แต่ดูเหมือนลุงชัยจะรู้อยู่แล้ว แกแค่ถอนหายใจยาวๆผ่านสายโทรศัพท์ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า เออ โชคดีนะไอ้หนู หลายปีต่อมา ผมถึงได้รู้ความจริงจากคนเก่าแก่ในย่านนั้นว่า เมื่อนานมาก่อน เคยมีพนักงานหญิงของโรงหนังแห่งนี้ ถูกฆาตกรรมหลังหนังรอบสุดท้ายเลิก ฆาตกรเป็นใครก็ไม่มีใครรู้ ศพของเธอถูกซ่อนไว้ในโรง กว่าจะมีคนมาเจอก็ผ่านไปหลายวัน และว่ากันว่า จนถึงทุกวันนี้ วิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงหนังแห่งนั้น ฉายภาพเหตุการณ์ในคืนที่เธอตาย ให้ใครก็ตามที่อยู่ในโรงคนเดียวรอบดึกได้ดู เป็นรอบพิเศษที่ไม่มีใครอยากดู แล้วถึงแม้เรื่องมันจะผ่านมานานแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่า จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังไม่กล้าดูหนังในโรงคนเดียวอีกเลย เพราะผมกลัว กลัวว่าถ้าในโรงมีแค่ผมคนเดียว เรื่องราวบนจออาจไม่ใช่หนังที่ผมตั้งใจมาดูก็ได้